ไหนๆกูว่าเราเลิก
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังคอยฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก
มีอะไรปะ
รักเธอจนกว่าเธอนั้นจะ
คือว่าเมย์ก็ชอบนิว
คือความสุขของฉัน
แต่ว่าเมย์เป็นคนไม่ชอบคน สูบบุหรี่แล้วก็ยุ่งกับยาเสพติดนะ นิวสัญญาว่าจะไม่ทำอ่ะ
ได้นิวสัญญานิวจะไม่สูบบุหรี่แล้ว เสพยาเสพติด
นี่ก็เย็นแล้วอ่ะกลับบ้านกันเถอะนะ
ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความ
เฮ้ยไงเพื่อนไม่เจอนานสบายดีไหมวะ
เอ้า ไวดีไวดีมึงอะ
เออกูก็เหมือนมึงนั่นแหละไม่คิดเลยว่าเจอมึงแล้ว
เออแล้วมึงไปไหนตอนเนี้ย
เออเดี๋ยวกูไปเรียนแล้วไอ้เหี้ยสายละโชคดี
เออไปดิ
แม่งเอ้ยกูติดศูนย์นิสศาสตร์ว่ะไม่ขาดแค่คะแนนเดียวเอง
มึงได้
เฮ้ยกูไม่เสพเนี่ย
เดี๋ยวเพื่อนช่วยกูแป๊บเดียวหายเครียดมึงกลัวแฟนวะ
เดี๋ยวเมย์มันรู้อีกเนี่ยมันยิ่งอยากเสพอยู่
นิดเดียวนะ
ผมไม่เป็นไรหรอก
เจ๋งของเลย
ตามไปก่อนที่เจ็บในสัตว์
นิว นิว ทำไมนิวทำแบบนี้อ่ะ ก็ไหนสัญญากับเมย์แล้วไงว่าจะไม่ทำอ่ะ เมย์ผิดหวังในตัวนิวมากนะ
คนเขาเสพตั้งเยอะแยะนี่ ก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยเมย์อย่าทำให้มันเรื่องมากแก
นี่นิวเลือกที่จะทำแบบนี้ ก็เท่ากับนิวลืมความรักที่เคยให้ไว้กับเรา เมย์ว่า เลิกกันเถอะ
แดกไปใช่
ก็มันคิดถึงเธอแทบจะตายแล้ว ความคิดถึงทรมานฉันเหลือเกินไม่เคยเลือนลงยังคงเพ้อเจ้อยังเห็นภาพ
ไหนๆกูว่าเราเลิกเถอะ
นิวเฮ้ยเขาขอโทษทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ยัง
เอา
เมาอีกแล้ว
ทำแบบนี้อ่ะ ก็ไหนสัญญากับเมย์ว่าจะไม่ทำไงอ่ะ เมย์ผิดหวังในตัวนิวมากนะทำไมทำแบบนี้อ่ะ อ้าวทำไมนิวทำแบบนี้อ่ะ ก็ไหนสัญญากับเมย์แล้วว่าจะไม่ทำไง เมย์ผิดหวังในตัวนิวมากนะ
คนเขาเสพไปตั้งเยอะแยะไม่เห็นเป็นไรเลย ไม่เห็นทำให้มันเรื่องมากได้
นิว นิว
แม่งเลย แม่ง คือว่าเรา ยังไม่พูด เมย์ คือว่าเรา
มีอะไรปะ
คือว่าเราชอบเมย์อะ เมย์
อ้าวไม่ให้เราพูดก่อนเหรอ?